สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้านกย่างนกย่างหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย กินปลาน้ำขอน ทักทายสบายดีเด้อตอนเช้าก็อากาศหนาวเย็น เมื่อคืนนี่หนาวอีหลีเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นเพราะว่าลมมาบัดนี้ หนาวพากันฮูบเข้าไปในเฮือน อีกหน่อยเพิ่นก็ยังนอนอยู่ ฝากเบิ่งฝากส้มให้เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ ได้รับชมคลิป ทรายเฮาก็หายไว้นำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเก็บ ไปแจ๊ๆนะ แค่บ่หายก็ มันปิว เสียงปลากระบูบีบูบีอยู่ พอรีบไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่เนาะมื้อนี้ นี่แม่ย่าเราเก็บผักขะแยงมาไว้ มากินยามแลง กินกับตำบักงิ้วบ่หรือว่าใส่แกงหน่อไม้เก็บแต่พวมยัง เขียวๆพวมยังบ่ทันได้เป็นดอกนี่ จะหลายเติบละ นี่วัง เมื่อวานนี่เนาะตอนแรกเนาะพี่น้องพ่อน้องหลีดเอาเห็ดบดมาขายให้ เพิ่นไปได้เห็ดบดมาว่ะอยู่ไสเนาะบ่อนเคยเก็บ ว่าสิไปเบิ่งอยู่มื้อนี้ มันเคยเก็บเห็ดบด สิมาซุปใส่กบพี่น้องกิน อืม งามเลยเนาะ เห็ดบดเก็บไว้เฮิงมันก็สิแก่นะ เข้าตู้เย็นไว้ ได้ประมาณสามขีดเนาะสองขีดนี่แหละ เอามาขายให้ ถ้าเรามีเงินเราก็ให้กินซื้อ <laughs> นี่เราเบิดเงินเราก็เลยมาขายแล้วอะ มาเบิ่งกบ เขียดนำกันป่ะลุงเอ้ย อ่าอันนี้มีแต่เขียดบ่ได้เพิ่นไปเยี่ยงอีกตอนฝนตกนะพี่น้อง นี่ มีแต่เขียดอีโม่ พอดีปิ้งตำถั่ว ถั่วเขาก็ยังอยู่ เขียดหมู ค้างใส่น้ำได้ยำนี่ ต้องค้างใส่น้ำคำบอกค้างใส่น้ำมาตาย เบิ่งกบเพิ่นก่อน ตัวนี้ทั้งกบ อันนี้กบพี่น้องเอ้ย กบเพิ่นก็ได้หลายเติบ หากบ่หลาย ทอตะกี้ดอกตะกี้นะโว้ยได้หลายกว่านี้ อันนี้นะกบก้นแน่แล้วก็กบยันมันมันแล้วมันแสบนะกบยัน มีแต่ตัวพอดีพอดีเลยเนาะบ่น้อยบ่ใหญ่กลางๆ พอดีกิน ต้องแช่น้ำคือกันอันนี้ก็มันมัก มีกบมีปลา มีเขียด <laughs> มักแช่น้ำมันเบิ่งสิเปลี่ยนน้ำให้มันก่อน เปลี่ยนน้ำให้มัน บางโลนึงอะไรอันนี้ก็โลนึงก็บ่ได้หน่อยๆเด้อพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่เติบเลย เขาไปขุดน้ำก็มี ไปขุดเห็นเขาเจ้าล่อขุดอยู่แถวไหนา พอเรานำไปใส่แถวห้วย พอได้กินส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำก่อนปลาเข็งหน่อย หลายเติบได้มาว่านนี่ ปล่อยน้ำก็หลาย ปล่อยกินนะมีกินบ่ไหวก็สิได้ปล่อยคือเก่า มันโตหน่อยเนาะทอดกินก็โอ้ย ทอดกินน่ะแซ่บอยู่ดอก กินตำบักถั่ว ทอดปลาเค็งบ่มีตัวตายแล้วปลาเค็ง ปลาที่ยืนเลย บ่ค่อยตาย มะฮุ่งเฮางามงามพี่น้องเอ้ยอันนี้เอามาจากบ้านใหม่เนาะจ้ะ แม่เอาให้ งามเหลืองงามเลย เป็นมะฮุ่งคังตัวนี้ ไว้ให้ท่านว่าน้อย ทุกคนในครอบครัวได้กินแล้วเบิ่งข้าวใหม่ขาวงามน่ากินอะลีพี่น้องเอ้ย ขาวแล้วก็หอม ข้าวไหม้จ้า หอมๆเลยหนังสุกใหม่ๆ กินขนาด เออนกกระจิบกระจาบหลาย ขนาดเลย ไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อนบ่อนที่เคยเก็บ พอน้อยพอได้เพราะว่าในก้นกบนะเฮาน่ะบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆบ่อนเฮาก้นกบแล้วว่าสิส่องมันอยู่ไปบ่ฮอด แล้วก็เลยได้ ซาแต่เก่าบ่มันออกแต่หัวปีก็ ออกลังๆมาอีก ออกดีอยู่เด้ตอนนี้ สิมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่เนาะ อืมบ่ออก แต่เก่าแถวงานเนี่ยมันเห็นน้อยหนึ่ง บ่แม่นแล้วล่ะ อืมเด้นี่ น้อยหนึ่ง อุ้ยทางพุ่นกับแม่น พุ่นพุ่นพี่น้อง อืมบ่รู้เขาเอาบ่หรืออีหยังนี่ เขาเอาน่ะสิเอาเบิดเนาะพี่น้อง อาจสิมีแนวหยังกินมันก็เป็นไปได้ เห็ดบด นี่จ้า เดี๋ยว มาจอบเท่าไรก็ได้หั้นนะอยู่ในนี้ก็ได้จอบเบิ่งอีก อืมถ้ามันยังบ่กินมันก็สิได้ สองสามดอก กินไปเนาะ สิเป็น หอยหรืออิหยังนี่แหละกินมัน เฮ้ย มีหางแตนบ่เนาะ ดอกใหญ่ได้ทางน่ะ เดี๋ยวเข้าไป อืมทางลุมก็มีแต่ว่ามีแนวกินมั้ง อืมทางลุมก็ออกคือกันเด้อ นี่พี่น้อง งามเลย เห็ดบด อืม เมื่อวานนี่มาบ่ฮอดทางนี้ ใส่ถุงยาง อืม แข็ง มีทั้งลุมที่ โอ้ เหยียบมาเทปกัน อยู่ป่าหก เขาหาบ่ถึงนี่อืม ลงไปเอาอยู่หลุมพู้นแหละ แต่ก่อนออกเต็มต่อ ทางนี้บ่ออกซับ แม่นบ่เนาะ ใบไม้ ทางที่ เก็บมาเลยมัน ค้อนย่างได้นะ เขาพยายามได้นะค้อนจิก ต้องค้อน โอ้ย หยาบขนาดเด้อนี่ บ่ได้แกง ค้อนเดียวต่อเดียว สุบ ใครบอกมาหาอยู่ได้ ได้เติบอยู่ พอได้กิน เบิด ก็ออกลำลามมาทีละ ตาก็แห้งแห้งท่านี่ คือสิบ่มีเห็ดหยังดอก บ่นี้เคยมาหาเห็ดเพาะเด้ เคยเก็บเห็ดเพาะเอาข้าวน้องเนย อ๋อจ้า เบิดแล้วบ่มีค้อนเลย ถ้ามีค้อนกับตาลุ่นและค้อนจิกค้อนนั่น ค้อนค้อนเคยออก บ่มีนี่เบิดเลย กลับขึ้นเมือก่อน ไปส่วนนี้แหละพี่น้อง มีหน่อยว่าเฮ็ดไข่ออก วันนี้ก็เคยออกอยู่ นิดนึงแห้งอันนี้มันก็ออกอยู่ แถวนี้แม่นบ่ได้เฮ็ดไข่ เคยได้เก็บอยู่ หาบ่เห็น หาแล้วบ่เห็น อู้เดือนห้าเดือนหกฝนตกใหม่ออกอีกมันก็ เฮ็ดบด น้ำหมอกตกแห้งแม่นออก พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม